อ้าวว่ายังไงคันนี้ พอขึ้นได้ไหม โอ้ ดึงไหมดึงไหม ดึงขึ้นไหม <laughs> แหมไม่เอารถไถนะครับ เน้นช่วยเหลือตัวเอง อ่ะลองดูกัน ลองดูกัน จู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 
จมยิ่งกว่าเก่าเลยทีนี้
จมกว่าเดิมเหรอ อ่ะ เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้ อ๋อ นั่นละ ให้คิดซะว่าเราอยู่คนเดียวนะ นี่นะครับ ใช้วิชาช่วยเหลือตัวเองครับ อ่านั่นละ อีกอีกเอาขึ้นอีก หน่อยเบียร์ เจ้าหอยเจ้าหอย เฮ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว จุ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  จุจุจุ ได้ไหมเอายังไงต่อ ได้ไหม <laughs> เหงื่อแตกแล้ว <laughs> นี่นะครับ เขาจะช่วยเหลือตัวเองยังไงเนาะบัดนี้ ว้า โจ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  โจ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  อ้าวไม่เสียไม่งั้น ดับดับดับ ฮึ ว้า ว้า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 เยอะเยอะเยอะ โอ้ ไม่ธรรมดานะครับ ทีมงานนี้มีแต่รถแรงๆเลย เอาไหม โอ้ยเยอะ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  <laughs> เอาว่ะเอาว่ะ อ้าวออกก่อนออกก่อน โอเค เหลือคันนี้นะครับคันนี้ยังไม่ขึ้นเลย ว้า เนี่ยฮึร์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  แรงนะแรงนะ โอเคไปแล้วนะครับที่บานเย็น <laughs> แรงสุดในทีมครับคันนี้ ยังขึ้นไม่ได้เลย โอ้ยโจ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  ได้ไหมเอ่ย
ไม่ได้ตั้งใจทำจับเด็กหรอก จม ไป ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ
ขึ้นได้หรือเปล่าเนาะ อ๋อ ลวดลวด ได้ไหมเอ่ย อ่ะ สลับยก สลับลง อ่ะใส่เกียร์เดินหน้าเลยครับ แหมล้อลอยแล้วไม่ขึ้นนะครับ ระวังหนีบมือเด้อ
จับตัวเราเดินหน้าด้วยนะ
อ่า ยกด้วยเดินหน้าด้วย <laughs> เหงื่อแตกแล้ว <laughs> คนขับเหงื่อแตกแล้ว <laughs> รถไถอยู่ข้างๆนะครับแต่ไม่เอานะครับ ไม่ยอมให้ดึงนะครับ <laughs> ไม่ยอมนะครับไม่ยอม รถไถดึงมันง่ายเกินไปนะครับ นี่เห็นว่านี่ เอา ขึ้นไหมทีนี้ อ๋อดินลงให้ ระวังเด้อ
จะเดินไปแล้วมันก็จะบ่ายสามเอง
แม่ไม่ขึ้นจริงๆนะครับนี่ ไม่ยอมนะ <laughs> <laughs>
ขึ้นได้หรือเปล่าครับงานนี้ครับ ดูคันสีแดงครับ คันแรงคันแรงก็รอลั่นๆครับ เกมหรือเปล่าครับ รับชมครับ
นั่นแหละโยกหน่อยโยกอย่างนั้นแหละ
น่าจะไม่รอดครับ ขึ้นได้หรือเปล่าครับ
<laughs>
เรื่องอะไรขึ้นได้ครับ ไปยันสัญญาครับไปยัน
ได้ไหม เอาถอยไหมถอยไหม <laughs> เออเออเออ เอาไหมโยกไหม หน่อย ไม่ยอมนะครับไม่ยอมนะ นั่นละพุ่งเลย <laughs> เกียร์หลุดเกียร์หลุด <laughs> เออยี่ <laughs> เอาซะเหงื่อแตกเลย <laughs> เอาซะเหงื่อแตกเลยครับ โอเค ขึ้นแล้วนะครับอ่า อ่าเรียบร้อย <laughs> โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าเลือดหมูขึ้นไปได้แล้ว ปิดท้ายด้วยคันเขียวนะครับ อืม อืมโอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ